เราเคลียร์ทุกอย่างเรื่องสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะ impact มาก ๆ ถ้าเรามาปีซ้อนโชว์ถึงความพยายามเรา แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเจสซี่หัวใจอยากทำอะไร แต่ว่ามันต้องดูว่าร่างกายเราอนุญาตให้เราทำทำสิ่งนั้นหรือเปล่า
อืม อืมก็คือปีนี้ ชัวร์ยังไม่ชัวร์ถูกไหมหรือว่า
ยังไม่ sure ค่ะ ยังไม่ sure แล้วก็ยังไม่ sure ยังไม่ sure เลย
แต่ปีหน้าไม่แน่
แต่ถ้าลงปีนี้ปีหน้าจะลงทำไมล่ะคะเราก็ได้มงไปแล้ว
อ่า
แต่ถ้าไม่ลงปีนี้แต่ถ้าไม่ลงปีนี้ก็ลงปีหน้าใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า คือคือประมาณนี้ค่ะเจสซี่รู้สึกว่า passion กับนางงามเจสซี่มีสูงมากๆ มันเหมือนเป็นเป็นตัวเราจริง ๆ ช่วงที่เรา training เจสซี่ก็จริงจังกับการ training มาก ช่วงที่เราเก็บตัวเจสซี่ก็จริงจังเหมือนที่ทุกคนเห็น คือ energy เต็มร้อยตลอด และเจสซี่เชื่อว่าคนสัมผัสได้ ดังนั้นมันเป็นตัวตนเราจริง ๆ คิดว่าอาจจะต้องมีปรับบ้าง แต่เจสซี่มีความสุข เจสซี่ทำแล้วเจสซี่มีความสุข แล้วเจสซี่เชื่อใน cause neurodiversity เจสซี่จริง ๆ ซึ่งก็ยังไม่ทิ้งไป เรากำลังทำ research อยู่เยอะมาก เพื่อจะเก็บเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด เก็บประสบการณ์ เพื่อแบบวันไหนเราพร้อม เราจะไม่ต้องมานั่งปั้นอะไร คือมันเป็นตัวเราไปประกวดเลย
เจสซี่รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นอีกหนึ่งนอมินอมินีที่แบบหลายๆคนอยากให้เราแบบ
อืม
ได้ไปจักรวาล
คือต้องต้องขอบคุณขอบคุณจริง
ที่เขายังแบบว่า
ๆ ที่เห็นศักยภาพ เห็นคุณภาพ แล้วก็เห็นแบบ morals กับ values ของของเจสซี่นะคะ แม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นมายังไงก็ตาม ไม่กระทบเจสซี่ ไม่กระทบเลยเอ่อทางผู้จัดการก็เป็นห่วงบ้างว่าสภาพจิตเราจะเป็นยังไง รู้สึกบ้างไหมที่มีนู่นนี่นั่นคนมาพูดสำหรับเจสซี่เจสซี่ค่อนข้างเข้มแข็ง ไม่งั้นเราผ่านอะไรอย่างนี้มาไม่ได้ อืม แต่ก็มันมันกระทบหมด ทั้งคำพูดที่ดีคำพูดที่ไม่ดี เราต้องกลับมาคิดว่าเราพร้อมหรือยัง สมมติกายพร้อมใจเราพร้อมหรือยัง สมมติใจเราพร้อมกายเราพร้อมหรือยัง ดังนั้นทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ เป็นองค์ประกอบ มันไม่ใช่แค่เราอยากทำแล้วลงไปเลย มันไม่ใช่
อย่างขออนุญาตถามเรารู้สึกอย่างที่บางคนบอกว่า เหมือนเมื่อรอบที่แล้วเราไม่ได้มีการเซ็นสัญญาแต่เราก็ทำตามขั้นตอนมีการจ่ายค่าปรับทุกอย่างไปแล้ว
อืม
แต่อยู่ดีๆเราก็จะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ค่อนข้างจริงจังเนาะ ค่อนข้าง serious แล้วก็ค่อนข้าง upset เสียใจมาก ๆ ที่คนยังมาพูดถึงเจสซี่ในด้านลบ เจสซี่ไม่ได้ชนะการประกวด เจสซี่ยอมรับ แต่เหตุผลที่เราไม่เซ็นสัญญา เพราะว่าเราประสบอุบัติเหตุ หลังเจสซี่หักนะคะทุกคน เจสซี่มีเหล็กสี่สี่อันในหลังเจสซี่เนาะ และเรื่องกฎกติกาเจสซี่ทำตามทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ จ่ายเท่าไหนจ่าย
อืม
เรื่องจ้างทนายให้มันเรียบร้อย ให้ไม่มีการซับซ้อนเจสซี่ทำหมด ดังนั้นถ้าจะมาพูดว่าอาจจะต้องปรับมากขึ้น หรือว่าถ้ารู้ว่าจะไม่เซ็นมาประกวดทำไมไม่จริง ไม่มีใครรู้ว่าหลังเจสซี่จะหักเพราะถ้าเจสซี่รู้เจสซี่ไม่ประกวด
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเราทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่
อืม
ดังนั้นเจสซี่ว่าเจสซี่ play fair มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าคอมเมนต์ที่มาหาทั้งเจสซี่และทั้งพี่ๆที่แบบอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือว่า เป็นรองเหมือนกันน่ะ คือเท่าที่เจสซี่เข้าใจเราเสียใจนะ
อืม
เพราะว่าเราเต็มที่กับกอง
อืม
เราเต็มที่กับแม่ปุ้ย เราแบบเรารักเคารพแม่ปุ้ยอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่า คือก็อย่าปั่นกันมากเพราะว่าจริง
อืม
ๆ นางงามไม่มีอะไร
อืม
ทางผู้ใหญ่เจสซี่เชื่อแม่ปุ้ยก็ ก็มีวุฒิวุฒิพอที่จะแบบเข้าใจเข้าใจเราอะมีประสบการณ์มากๆ
อืม
คือยกย่องอยู่แล้วแม่ปุ้ย ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ดังนั้นอย่าปั่นกันเลยเพราะมันปวดหัว มันไม่น่ารัก
อืม
จริง ๆ แล้วเหมือนพี่ใหม่ก็บอกมาว่า เหมือนเราให้มากกว่าที่มันจำเป็นจะต้องให้ด้วยในการที่เราขออนุญาตไม่เซ็นด้วยกันที่เราป่วย
อืม อืมอืม อืม
และที่คนบอกว่าไม่แฟร์ว่าอ่ะไม่ชนะไม่เซ็นจ่ายตังค์แล้วจะมาประกวดอีก
อืม
ทุกคนจะซี่หลังหักเนาะทุกคนจะซี่หลังหักเจสซี่ไม่สามารถบินไปต่างประเทศเหมือนที่ทุกคนบินไปได้
อ่า อืม
อืม
เจสซี่ไม่สามารถใส่ส้นสูงไปออกงานได้ แล้วจะเก็บเจสซี่เป็นเป็นรองทำไมเนาะ
อืม
อ่า
แต่ว่าที่เราเคลียร์เคลียร์เลย เพราะว่า อยากให้ไม่ไม่ขัดใจทั้งสองฝ่ายซึ่งฝ่ายเจสซี่ไม่ขัดใจ
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกยังไลค์รูปยังแบบยินดีกับความสำเร็จของพี่ๆทุกคนใน ที พี เอ็น Global
อืม
ก็อย่าอย่ากระทบเจสซี่มากเลย เพราะว่า เราปล่อยมาเยอะ
อืม
เราเรามองข้ามอะไรมาเยอะ แล้วเราเต็มที่มาเยอะเจสซี่เล่นเฮฮาไลฟ์ TikTok เฮฮามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีคำว่าแบบ limit นิดนึงอะแบบคือใจเขาใจเราเจสซี่เข้าใจว่าการปั่นมันมันช่วยทุกฝ่ายการนู่นนี่นั่น
อืมอืม
แต่มันยุคนี้แล้วอะเนาะเหมือนแบบมันยุคนี้แล้วก็ช่วยช่วยๆกันหน่อยเจสซี่ก็รักพี่ๆกระเทยเจสซี่รักทุกคนที่
อืม
support เจสซี่เจสซี่รักจริงๆนะ
อ่า
บางทีคนอื่นโกรธแทนเจสซี่แต่เจสซี่ไม่ไม่โกรธนะ คือเจสซี่เข้าใจ